อะไรนะครับ
อันนี้มันของใช้เหรอ
เอาเด็กชิวๆไงเด็กชิวๆคืออะไรอ่ะ
แว่น
ไม่ใช่แว่นเอามันคืออะไรอ่ะเอามาดูก่อนสิ อะไรอ่ะอะไร อะไร
อ่ะ เสื้อเหรอ
คืออะไรเอาอันนี้เอานี่เอากันเลยคืออะไรเอาไหนดูสิ มาดูบ้างสิ ไหน อะไรนะครับ
อันนี้มันของใช้เหรอ
เอาเด็กชิวๆไงเด็กชิวๆคืออะไรอ่ะ
แว่น
ไม่ใช่แว่นเอามันคืออะไรอ่ะเอามาดูก่อนสิ อะไรอ่ะอะไร อะไร อะไรอ่ะ
แกะดูได้ไหม
แกะดูได้แกะดูยังไง เดี๋ยวที่เอาแกะดูซิมันคืออะไร คืออะไรอ่ะ
อ๋อแกะไม่ได้อ่ะ อ่ะ เสื้อเหรอ
อะไรอ่ะเสื้อเสื้อตัวแค่นี้อ่ะอันนี้มันเสื้อแค่นี้คนใส่ไม่ได้ <laughs> อะไรเอาเอามองมองเออเอา
อะไรมองไม่เห็น
ส่องดูแบบนั้นไม่ใช่ส่องสาว ดูดิ มาดูบ้างสิ คืออะไรอ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันยอดมาก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนดูสิ
ทิ้งเลย
อ้าวไหนดูสิ อะไรอ่ะไหนขอดูสิ นั่นมันมีมันมีบอกไหมนี่ไงคืออะไรอ่ะ
อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ของจากลาซาด้าเลย อ๋อป้าจำได้แล้วป้าสั่งไป <laughs> ของเล่น มันคือการเรียนรู้เรื่องสัญญาณไฟจราจร สัญญาณไฟจราจรมีไฟอะไรบ้างไหนดูสิ มีสีสีอะไรบ้างลูกสัญญาณไฟจราจร
สีเขียว เขียวแดงน้ำเงินเฮ้ยเขียวเขียวแดงเหลือง
เขียวแดง เขียวแดงเหลืองเขียวแดงเหลือง โอเคแล้วเราทำไงเนี่ย
ต้องประกอบ
ประกอบมันอย่างนี้มันตรงนี้เอามากรอบกันมาเลยลูก ลองดูที่ประกอบยังไงดูคู่มือก่อน ทำไงเนี่ยอ่ะ
ทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
ดูคู่มือ ใช่ใช่ทำอะไรก่อนอะไรก่อนครับ
ทำอะไรก่อน
ไหนไหน
ไหนไหน
มีไหม
เห็นไหม
ขั้นตอนอยู่ไหน
ขั้นตอน เอาอะไรก่อน
อืมมีบัตรเกียร์ด้วย
อันนี้ตอนจบหรือเปล่า นี่ตอนนี้
ดูสิ
นี่อันนี้ของออก ต้องทำอันนี้ก่อน นี่ นี่
อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างลูก
อะไรอันนี้อะไรอ่ะ มันคือที่แปะอะไรอ่ะ
ที่แปะ เขาให้น็อตมาไหม มีน็อตไหม
นี่ไงน็อต
มีน็อตด้วยนี่
ไม่ อุ้ย อืมอุ้ย
อ๋อ โอ้ระวังมันหนีบนะ หนีบนะ
เปล่าเปล่าอันนี้มันไว้แบบนี้
เออมันหนีบเอาไว้เอาไว้หนีบไว้งี้ไงไว้หนีบไว้หนีบนี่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 ตามรูป นี่ครับ
ต้องต้องประกอบ ต้องประกอบก็ประกอบอันนี้เอามาให้เสร็จก่อน
ต้องประกอบก่อน อ๋อโอเค
โอเคงั้นเราจะทำยังไงประกอบ เอาอันนี้ มาตรงนี้ ใช่ไหมแล้วก็เอาไม้ ไม้ น่าจะเอาไม้สองอันนี้มา
เดี๋ยวป้าช่วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะนั้นน่ะกระดาษขาวๆอ่ะ
น่าจะเป็น
สติกเกอร์กาว กาวหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เราจะทำไงครับ
แล้วก็แปะ
สติกเกอร์
มันต้องเป็นสองด้าน
สอนด้านไงฮะ
ต้องเป็นสองด้านแปะแบบนี้ครับ
อันนี้ step แรกหรือเปล่าอันเนี้ย อันนี้ step แรก ตาดูสิ
อันนี้มัน step ต่อไปต่อไป
ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สองสาม
สานี้ไม่รู้เรื่อง
สี่
มันต้องเขาให้มาแบบนี้ก็เพื่อแบบนี้เหรอ
สี่ ในฐานมันนี่ไงฐานมันลูก
ฐานแล้วอันนี้มัน
อ๋อเอาฐานเอาฐานแปะนี่ไงแปะสองข้างเพื่อจะแปะขาสองอันนี้ไง
เอาแล้วจะแปะอีกด้านหนึ่งเพราะต้องแกะสติกเกอร์อีกด้านหนึ่ง
มันเป็นกาวสองหน้าไงลูกเฟิร์สก็เฟิร์สแปะไปก่อนด้านล่างครับ นี่แปะด้านนี้ เห็นไหม เห็นไหม
แปะด้านนี้ไปก่อน
อ่าเห็นไหม โอเค อ่าล็อกออกครับ โอเค อ่าล็อกออกแล้วทำไงต่อครับ แปะตามรูปนะฮะตามรูปนี้หมุน ว้าว แปะก็ค่อยแปะนะครับ โอเค
แต่แล้วทำไงต่อ
อ่าตอนนี้เราได้อะไรมาแล้วครับ เราได้ฐานนะฮะฐานไฟแล้วนะครับ ฐานไฟฐานไฟทีนี้ตัวนี้
ตรงนี้ครับ
ตัวนี้อ่ะตัวนี้ทำไงครับ ตัวนี้มันทำไงเอ่ย ต้องขันน็อตหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
ขันน็อตยาว
เดี๋ยวนะ
ต้องขันน็อต
น็อต น็อตยาว
ยาวแต่เรามีแค่น็อตสั้น
น็อตสั้นนี่น็อตยาวอยู่นี่หรือเปล่า
มันก็เท่ากัน
เราขันเราต้องขันจากข้างข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ
อ้าว
อ๋อใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
โอเค อ่ะขันจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนครับ
เดี๋ยว ก่อน
วิธีคือใส่น็อตไปก่อน อ่าฐานได้แล้วฐานมันโอเค
ต่อไปก็ติดตรงนี้นะฮะ
ฐานได้แล้วใช่ไหมครับต่อไปครับเราติดอะไรครับ
นี่ครับติดตรงนี้เลยฮะไม่
ต่อไปเราจะทำอ๋อเราติดคานมันก่อนใช่ไหมดูดูดูรูปก่อนไปทางไหนครับทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับทางนี้ทางนี้ถูกแล้ว
ถูกแล้ว โอเคถูกแล้ว
แล้วก็เอาต้องขันน็อตอีกนะครับ
ขันขันน็อตอีกตัวอยู่ไหน
ขันอีก นี่ฮะ
อันนี้เสร็จ ประกอบเสร็จตรงนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะแปะ ชุดรางถ่านนะครับติดตั้งชุดรางถ่านนะฮะ โอเคส่วนเกินเดี๋ยวเราค่อยเอากรรไกรมาตัดลูก อ่ะแปะตรงนี้ก่อนครับ อ่านี่ก็แปะครับแปะรางถ่านลูก แปะอย่างนี้ครับตามรูปครับ
แปะทางไหนฮะ แปะทางนี้ใช่ไหมฮะ
โอเคไหนดูสิครับเราก็ได้รางถ่าน ไปตามรูปไหม
แต่ว่าต้องใช้ฐานนะครับ
ไหนดูสิ โอเคก็ได้แล้วครับแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
เราต้องไขตรงนี้นะ
ขั้นตอนต่อไปติดตั้งปุ่มนะฮะปุ่มปุ่มอะไรนะฮะ
ปุ่มปุ่มสัญญาณครับ
ปุ่มสัญญาณเพื่อที่จะ จิ้ม อ้าวไหนไหนดูสิดูชูให้ป้าก่อน
ชึบ
ชึบไหนครับ อ่าโอเคอธิบายหน่อยดิคือตอนนี้ ได้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้เราติดตั้ง
ถึงขั้นตอนนี้เลยค่ะ ต่อไปต่อไปเราต้องเอาอันนี้เอาสามไฟนี้
อ่า อ่าไฟใส่ไฟครับ ใส่ไฟสอดสายไปก่อน ไฟเหลืองอยู่ตรงกลาง โอเค ใส่ได้ไหม เห็นไหมเห็นรูปไหมสายสีอะไรครับ
สาย สายต่อกับอันนี้ผมเคยเรียนมานะคะในคอมพิวเตอร์เคยเรียนเก่งมากเลยแต่ตอนนี้ลืมเลย
คืออะไรครับ แมว <laughs> คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าตัวตัวเชื่อมทำให้ไฟติดนะฮะ
อ๋อ
ตัวเชื่อมมันจะผ่านสายนี้มา
โอเคครับ
เราต้องติดตั้งกับอะไรนะฮะเอาอันนี้ สี
อันนี้เขาเรียกว่าตัว
สีฟ้าทั้งหมด
ตัวตัวต้านทานครับดึงปลอกสีฟ้าครับเราจะมาเชื่อมติดกับเชื่อมติดกับตัวต้านทานนะครับ
ทำไมแต่ละอันมันไม่เท่ากันนะครับผม ไม่เป็นไรฮะ สีเขียวนี่สั้นสุดเลย เดี๋ยวเอาก็ได้ฮะ
รวบครับรวบก่อนรวบรวบก่อนครับอ่ารวบกับมันก่อน รวบอ่ารวบให้เป็นเส้นเดียวกันครับ
อ่านี่ไงได้แล้วฮะ เอาไงต่อฮะ เอาอันนี้
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวป้าไปทำให้ครับเดี๋ยวนี้เรา
มันต้องใช้หัวปลีครับ
หัว <laughs> หัวปีนั้นมันกล้วยแล้วครับ <laughs> หัวแปลงหัวแปลง
หัวปลี
หัวแปลงหัวแรงเขาเรียกหัวแรง
หัวแรง
อ่าหัวแรงบัดกีไม่ใช่หัวปีครับถ้าหัว
หัวปลี
<laughs> ถ้าหัวปีนู่นอยู่ก็ด้านหลังบ้านต้นกล้วยนู่น
ต้องเอาหัวปลีนะฮะ
อ่า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขั้นตอนขั้นตอนเชื่อมตรงนี้เดี๋ยวป๊าขอจัดการให้ดีกว่านะครับเพราะว่าเด็กๆไม่ควรทำนะครับ
ต้อง
โอเคทีนี้ไอ้สามอันเนี้ยครับเราต้องเอาไปทำไงครับเชือกสามเส้นนะฮะ
เอาไปต่อกับอันนี
ใช้่
นี่แล้วก็ต้องใช้ต้องใช้หัวแปรงเหมือนกันนะฮะ หัวแรงหัวแรง
หัวได้เดี๋ยวป้าดูก่อนนะนี่ครับเราต้องต่อเป็นอย่างนี้นะฮะ เรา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 มัดเชือกได้ไหม นี่ไงเราเราหมุนเราหมุน
มัด
เราหมุนมัดเอาได้
หมุน
อ่าหมุนได้ไหม ทำได้ไหม
ต้องใช้ความพยายามครับผม
ขั้นตอนการบัดกรีเดี๋ยวป๊าป๊าต้องทำให้นะครับ เพราะว่าเด็กทำไม่ได้นะครับ
ส่วนขั้นตอนต่อไปก็เอาบัตรบัตรบัตรกีม เอาเอา เอาหัวตรงนี้นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องลูก นี่ไงเขาบอกว่าต่อได้นี่เราพับเราพับสายเอา โอเคแล้วพับอีกอันหนึ่งแล้วก็หมุน โอเค หมุนหมุนหมุน หมุนสายเส้นนั้น โอเค อ่ะ อ่ะหมุน พับยัง
ปกติมันต้องอยู่ตรงนี้ ปกติ
ได้ไหม
นี่ปกติมันต้องอยู่ตรง ร้อยร้อย
อันนี้มัดมัดเป็นรวมๆไว้ก่อนให้ได้ก่อน หมุนก่อน
มัดเป็นรวม ขั้นตอนนี้นะฮะเด็กทำได้ แต่ เด็กห้ามห้ามเกินอายุที่ยังเป็นทารกอยู่นะครับ
โอเค
แล้วก็เอามาเชื่อมตรงนี้
ยังไม่เสร็จครับ อ่า
ทำไมถึงเขามียางตรงนี้ได้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้เองเดี๋ยวไฟมันจะช็อตนะฮะ
โอเคครับถูกต้องนะ
มียางอันนี้พอเราเชื่อมต่อมันก็จะฟ
แต่ คืออะไร อ่า ทีนี้ครับการเก็บงานก็คือ มีอีกหนึ่งเส้น อันนี้เก็บงาน
เก็บ
เก็บงาน เก็บงาน รวบไป โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว อายกขึ้นหน่อยครับ
ยังไม่เสร็จนะยังมีทาน
อ่า อันนี้ก็เราประกอบขั้นตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ลุ้นนะฮะ ลุ้นว่าจะติดหรือไม่ติดแค่นั้นเองนะครับ
ผมอธิบายให้ถ้าจะเลือกสีอันนี้คือสีแดงสีเหลือง
อ่า
นี่ฮะตาม สามห่วงนี้ อันนี้คือสีแดง อันนี้คือสีเหลือง อันนี้คือสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวรอให้ป้าไปซื้อถ่านก่อนนะฮะถ่าน
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊ามาครับ
ครับ
เพราะว่าซื้อมาเขาไม่ได้แถมฐานนะครับอันนี้นะครับ โอเคเย้ฐานมาแล้ว
โอเคนะฮะ ใส่เลย
ใส่ฐานนะฮะใส่ให้ถูกนะขั้วบวกขั้วลบนะครับ ไหนขั้วบวกขั้วลบดูไงฮะ ดูที่ตัวฐานนะฮะ นี่บวกลบนี่บวกนะครับนี่เอ้ยนี่ลบนี่บวกนะฮะ ใส่ให้ถูกนะครับถูกเปล่า
อันนี้อะไรครับ อันนี้บวก
บวก
บวกไหนบวก บวกอยู่ข้างนี้นะฮะ
อ่าอ่าใส่ด้านที่เป็นสปริงก่อนลูกโอเคเพราะสปริงมันจะได้ยืดหยุ่น อ่า
ต่อไปอันนี้ก็อันนี้ฮะ
ใส่ด้านที่เป็นสปริงก่อนครับ ใส่ด้านที่เป็นสปริงก่อนครับ โอเคเรามาลุ้นกันเดี๋ยวนะครับลุ้นกันนะครับ
เอาสีไหนฮะ
เอาสีไหนฮะลุ้นก่อนติดหรือเปล่า ลุ้นติดหรือเปล่าอุ้ยติดแล้ว โอ้ ไหนครับไฟสีแดงครับโอเคสีเขียวครับเยี่ยมครับ ง่าติดแล้วนะครับ
มันจะลื่นหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ อ่าไฟติดแล้วนะครับอ่ะทีนี้ ไหนขอเราติดแล้วไหนเราเราเรายกโชว์หน่อยครับมาเดี๋ยวป้าคลิปคลิปให้ดูก่อน
คลิปสีเขียว
โอเคอ่ะยกมาครับนี่ไงครับ
ครับว้าวสีเขียว
ก้า เราเรียนรู้กฎจราจรอ่ะอธิบายกฎจราจรหน่อยครับ
สีเขียวคือไป สีเหลืองคือเตรียมเตรียมหยุด สีแดงคือหยุดนะคะ
ไหนหันให้เพื่อนดูสิครับหันมาตั้งกล้องหน่อยครับลูก โอเคนะอันนี้สีเขียวนะครับ สีเขียวโอ้
ต่อไปเรามาลองสีเหลืองกันนะฮะ ลื่นนะฮะ มันลื่น
ดึงออกไปก็ได้ถ้าลื่นอ่ะ ดึงดีๆเบาๆครับ สีแดงอันนี้สีแดงนะฮะ
อ่า สีแดงคือหยุดนะฮะ
สีแดงคือหยุดใช่ไหมครับ
ต่อไปนะฮะ สีเหลือง
สีเหลืองนะครับ
สีเหลืองคือเตรียมหยุดนะฮะ
เตรียมหยุดนะครับอ่าทีนี้เราจะมาจำลองสถานการณ์กันนะครับ เดี๋ยวป้าจะเป็นคน
สี
เป็นคนบอกสัญญาณไฟนะครับ
ไปเอาแค่มาคิว รถคันไหนดีคันนี้ละกันนะ
โอเค
เตรียมตัว
นี่ถนนมาทางนี้ถนนมาทางนี้
เดี๋ยวเรา ใช้ทางแก๊ส
อ่า ถนนมาทางนี้นะครับรถกำลังวิ่งมานะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับเทสก่อน สีเหลืองนะครับ โอเคปุ๊บแดงหยุดนะครับ อ่าหยุดแล้ว ต่อไปนะครับสีเขียวนะครับอ่าไปได้นะครับโอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับเป็นการเรียนรู้กฎจราจรนะครับ กฎจราจรนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ ก็ นี้ช่องเด็กชิวๆนะครับ อันนี้
ตั้งขึ้นมาใหม่
อี พี หนึ่งนะครับ ของเล่น สองเล่นเรียนรู้กฎจราจรนะครับกฎจราจรสำหรับเด็กๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีของเล่นใหม่ๆนะครับ อันนี้ราคาถูกมากเลยครับสามสิบกว่าบาทไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับ ก็สามารถ ให้ผู้ปกครองนะครับ ซื้อมา สอนเรื่องกฎจราจร กฎจราจรไฟเขียวเหลืองแดงได้นะครับ
อ่ะอันนี้แดง
อ่า
เอ้ยนี้เหลืออันนี้เหลืองแดง เขียวเหลืองแดงเขียวเหลืองแดงเขียวเหลืองแดงเขียว
อ๋อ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 มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆบ้างครับ
เอ่อถ้าใครอยากซื้อนะฮะให้ไปซื้อที่ ลาซาด้าได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย